เอาเลยครับผมสวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Bullet Angel นะครับผมใน part นี้ต้องบอกเลยนะครับผมว่าเราจะมารีวิวเป็นปืนที่ผมถืออยู่เลยนะครับผมก็ อ่านชื่อไม่ค่อยออกนะครับผมเป็นปืน จี เอ แอล ไม่รู้นะครับผมไม่รู้ว่าอ่านอะไร อ่านภาษาอังกฤษแม่งผมไม่ไม่ค่อยออกครับผม <laughs> ตามสภาพครับทุกคน โอเคครับผมอันนี้ก็เป็นปืนที่สามบวกสี่นะครับผม เอาละครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปอยู่ในเกม ตัดภาพไปอยู่ในเกมเลยนะครับผม ฟุ๊บเป็นไงเป็นไงโอ้โหเข้าในเกมมาไปที่เรียบร้อยครับผม ก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับผมว่าปืนนี้น่าจะไม่มีขายในเกมนะครับผมก็กำลังจะเอาเข้ามานะครับผมแล้วผมมา
Go, go, defend the target.
รีวิวให้ดูก่อนนะครับผมว่ามันดียังไงนะครับผมแล้วก็ก็ก็ดีก็เสียยังไงนะครับผม โอเคครับผม ปืนแรกก็เป็นปืน ไม่แน่ใจว่ะทุกคนไม่งานภาษาอังกฤษไม่ออก ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าเป็นปืนที่โคตรดีดเลยครับผมแต่แม่งเข้าหัวโคตรแรง อ่าพ่อๆกับ เอ เอ็น เหลืองเลยนะครับผมแต่ว่าอันนี้น่าจะวิ่งช้ากว่านะครับผม เอ เอ็น เหลืองแม่งสุดแหละ มาเลยครับผมโอ้โหเมื่อกี้เดินสวนกับบอทนะครับทุกคน ก็จะประมาณนี้ครับผม
Mission success.
ก็ดีผมว่ามันแรงนะครับ ผม
Defend the target.
แม่งก็เสียแม่งโคตรโคตรโคตรดีดเลยครับ ผม
Let's do this.
เวลาเปลี่ยนแม็กก็ ก็ถือว่า ไม่ได้ช้านะครับผมก็ปกตินะครับผมแต่แม่งติดอยู่หลังเดียวนี่แหละแม่งดีดนะครับผมแม่งโคตรดีดเลย มาเลยครับทุกคนโอ้โหสามตัว แต่ครับผมเป็นแม็กเปลี่ยนแม็กเร็วอยู่นะครับผมเปลี่ยนแมกกาซีนนะครับผม แต่ว่า ปัญหาก็คือแม่งมันโคตรดีดครับผม ถ้าใครคุมปืนได้ก็
Mission success.
น่าจะเล่นง่ายอยู่ครับ ผม
Defend the targets.
อันนี้ผมก็ชินกับ
Okay,
เอ เอ็นแล้วไงทุกคนมันมันยิงคล้ายๆกันนะครับผม
move out.
ก็โทนเดียวกันเลยครับผมก็สเต็ปเดียวกันเลยครับผมในเวลายิงนะครับทุกคน นึกภาพออก เฮ้ยโอ้โหตกใจ ไอตัวลูกซองโอ้โหเรียบร้อย
Bomb spotted.
เพื่อนเราชิ่งหงายท้องไปเลยครับผมโอ้โอ้โห นั่นไงเกม เริ่มกระตุกแล้วครับทุกคนเกม ไม่อยากจะพูด ติดติดผนังว่ะเมื่อกี้โอ้โห ติดกำแพงเลยไม่ไป
Mission success.
นึกว่าติดเพื่อนที่แท้ไม่ใช่นะครับผมติดกำแพง
Defend the targets.
เออครับผม
Let's do this.
เดี๋ยวเรา อ่า จะขึ้นไปบนบีบ้างนะครับทุกคน ฮึบ กระโดดไปนะครับทุกคนไม่โคตรเท่เลยครับผม อันนี้ก็จะเป็นอ่า เอ็ม พี เอ็ม พี เก้านะครับผม โอ้โห ก็เสียงของปืนนี้นะครับผมเป็นปืน เป็นปืนกลเบานะครับผมแล้วกระสุน น้อยนะครับผม
Bomb on the ground here.
แม่งมีแต่ข้อเสียนะครับผมปืนนี้ ข้อดีมันก็มีนะครับผมอ่า ใช้ระยะใกล้ๆนะครับผมมันโคตรแรงเลยครับผมแบบว่าระยะเจาะตูดนะครับผมโคตรแรงเลยครับทุกคน ก็ถือว่าเป็นพื้นที่แรงในระดับใกล้ๆนะครับผมไกลๆไม่แนะนำนะครับผม แล้วก็อย่าง magazine มันมีประมาณยี่สิบหกนัดนะครับผมต่อหนึ่งแม็กนะครับทุกคน โอ้โหแล้วถ้าลูกกระสุนเราหมดนี่เรียบร้อยเลยครับทุกคน นึกนึกภาพไม่ออกเลยครับผมนึกสภาพไม่ออกเลยทุกคนว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมนึกออกแต่ว่าตายอย่างเดียวครับทุกคน <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวเราเล่นบอทดีกว่านะครับผมแม่งมันเต้นอยู่ได้ครับผมเสียเวลาครับทุกคน <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมว่ามันจัดบอทยังไงนะครับผมปึ๊บตาย ไงทองครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นปืนอ่า ตัวนี้บ้างนะครับผมแม่งอ่านชื่อไม่ถูกจริงๆนะครับผมก็ต้องขอ อ่าขอโทษคุณผู้ชมด้วยนะครับผม เอาเลยเชียบผมเอาแตกไปที่เรียบร้อยเฮ้ยโอ้โหมาอีกตัว มาอีกตัวก็แตกไปครับผมเล่นกับบอทนะครับทุกคนธรรมดาหน่อยครับผมชิวๆ <laughs> ถ้าเล่นกับผมถ้าเล่นกับคนโอ้โห มาเลยครับผมโอ้โหไม่รู้จะยิงตัวไหนดีป้าแตกครับผม โอ้โห ยังไม่ตายโอ้โหนึกก็ไอเราก็นึกว่าตายเลยครับโซน เปลี่ยน magazine โอ้โหปุ่ม magazine เดี๋ยว ลบทิ้งแม่งแล้ว ยิงไม่ยิงเพื่อนเขายังไม่ตายนะครับผมแม่งเราเปลี่ยนแม็กแล้วไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับผม โอ้โหติดเปลี่ยนแม็กตลอดเลยครับทุกคน ผมว่าบางคนก็เป็นนะครับผมบางคนก็ไม่เป็นนะครับทุกคนแต่แม่งผมเป็นคนหนึ่งนะครับผมยิงเขายังไม่ตายเลยครับผมแม่งเปลี่ยนแม็กแล้ว ถ้าเป็นคนเมื่อกี้ผมตายห่าไปเลยครับผม โอเคผมก็เดี๋ยวเราไปดูสรุปกันเลยนะครับผมว่าปืนนี้มัน อ่ามี damage ยังไงนะครับผม ปืนแรกก็ damage สามสิบสองนะครับผมก็พอๆกับ เอ เอ็น เก้าสิบสี่เลยนะครับผม ก็ปืนที่สองก็เป็น เอ็ม พี เก้า นะครับผม damage ก็ยี่สิบสี่นะครับผมก็ธรรมดาครับผมเป็นปืนกลเบานะครับผมโอเคครับผมก็